โอเคครับ พันพี่ part ที่2นะครับผม เม็ดแรกที่ผมคิดเนี่ย เขาน่าจะสร้างห้องบริเวณแถวนี้หรือเปล่า เล่นนี่แล้วเพื่อผูกทำอะไรแถวเนี้ย
마지막입 니다. 하 나,
มันน่าจะทำอะไรได้ เฮ้ย เม็ดนี้ออกมาเหรอ ผมว่าไม่ดีป่ะ เพราะว่าตรงนี้ออกมาผม ต่อตรงนี้คือเซนเต้ใช่ไหมครับ แน่นอน มันไม่ได้อยู่แล้วป่ะ จะบอกว่ามากินผมก้อนนี้มันก็ไม่น่าใช่ป่ะ
하나,
ผมต่อออกถอยเลย
둘,
ตอนนี้หมากแบบนี่แหละ แล้วก็ ถ้าผมเล่นนี่มันก็กิน2เม็ด เม็ดนี้ไม่ได้ตัดผมอะ ของผมมีเม็ดเนี่ยเซนเต้อยู่เนี่ยเห็นไหม โอ้ เล่นเม็ดนี้เหรอ แสดงว่าเขาจะฆ่าผมจริงแล้วเนี่ย ทำไมเขา โอเค ผมต้องตัดละ ผมต้องเชื่อมแล้ว ไม่งั้นโดนตัดแน่นอน แต่ตรงนี้เขาน่าจะสามารถรอดได้หรือเปล่าเนี่ย โชว์ปิดนี่ อัตริเชื่อมนี่ ปิดนี่ โอ้ เอาละ เขาจะฆ่าผมก้อนนี้ละ แน่นอนผมไม่ให้หรอก ผมต้องเล่นอัตริข้างนอกอยู่แล้ว บอกแบบนี้ จะตัดสวนเหรอ นั่นไง วาลาเชียว ตัดสวนถ้าผมกิน มันจะเป็นการไม่กดดันเขาว่าผมต่อเชื่อมธรรมดา โอ้โห ทะแยง ถ้าทะแยงนี้ผมว่าผมสู้ได้นะ ไม่ยากเลย ถ้าตัดติดนี่ติดอัตริเชื่อมนี่ ผมเอาตรงนี้ก่อน กดดันตรงนี้ ปุ๊บ เขาต้องกลับมารับถูกไหม ถ้าเขากลับมารับปุ๊บผมค่อยกลับมารอดแหละ เห็นปะ รอดแหละ นี่ แต่น่าจะรอด แต่เขาน่าจะวนมากลับกินก้อนนี้ผมปะเนี่ย นี่แหละประเด็น งั้นเราแค่ทำอะไรธรรมดา ไม่เอาสิ่งนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะดีกว่า ขอแค่กินก้อนตัด อ้าว เม็ดนี้เหรอ ผมว่า ตัดเลยนะ ขอแค่หมักก้อนผมเชื่อมได้ผมน่าจะ โอเคแล้วนะ เนี่ยถ้าเขาเล่นนี่ผมก็ตัดเห็นไหมเขาเล่นนี่ กิน เขาเชื่อมไม่ได้อยู่แล้วถ้าเชื่อมผมกินหมดเลย แล้วก็กินเลยโชะนี่ โอ้ยงี้ผมโอกาสผมรอดสูงมากต่อให้เขาแบบตรงนี้จะทำให้ผมมีห้องเดียวก็เถอะ อ่ะ ไม่คิดอะไรเลยครับตอนนี้ ผมรอดแล้วผมแค่ทำให้รอดก็พอนี่อย่างไรสู้ครบเป็นพอเป็นพิธีก่อน กำแพงผมเยอะอย่างเงี้ยมันน่าจะฆ่าเขาได้นะเอาจริงๆ เอ้ยน่าจะทำให้ผมรอดได้นะเอาจริงๆในเม็ดนี้ครูแอมมองเป็นโค้ชที่ดี
마지 막입니 다.
อือหือ เฮ้ย ปิดนี่เชื่อมนี่ เฮ้ยแต่ถ้าเล่นนี่ออกมาเขาจะช่วยผมให้ผมได้เล่นเม็ดนี้หรือเปล่าที่ เม็ดนี้หรือเปล่า
하나,
อืม
둘,
ใช่
셋.
เหมือนเขาน่าจะช่วยผมเล่นที่เม็ดนี้นะ กินเลยดีไหมเนี่ย อืม แต่เชื่อมเม็ดนี้มันก็เชื่อมเม็ดนี้ก็มีโอกาสที่จะตัดเราก็รอดตรงนี้ได้เลยรอดตรงนี้หนึ่งห้อง อือฮึ โอ้เขาก็ไม่ยอมแฮะ จะมากดดันตรงนี้ตรงนี้ผมต้องหาทางรอดก่อนชุบชับ หนึ่งสอง นี่อาจจะโดดขึ้น โดดขึ้น อย่างน้อยกินตรงนี้น่าจะเป็นเซนเต้บ้างล่ะนะ โอ้โหเขานี่จะ ฆ่าผมจริงเลยนะเนี่ย นี่ปล่อยเขาตัดไม่ได้นะครับเรามายังไงผมต้องเชื่อมก่อน เชื่อมก่อนใหญ่จึก แล้วอย่างน้อยผมกินหนึ่งเม็ดนี่เป็นหนึ่งห้องละเดี๋ยวหาอีกหนึ่งห้องก่อน นี่เขา เดี๋ยวตรงนี้เขามีปัญหาตรงนี้ที่ผมสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ ถ้าตรงนี้มาผมกินเขาจะปิดนี่ป่ะ สู้โครอดอะ โคเพื่อรอด ยังไงผมเชื่อมาเซนเต้อยู่แล้ว แต่เมนี้ แต่วันนี้ผมเชื่อมได้ปะเนี่ยอย่างนี้ออกมามันยิ่งทำให้ลมหายใจเขาน้อยลงนะ ถ้าเล่นนี้ออกมา ตัดก่อน ตัดก่อนชึบ เนี่ยมันยิ่งเหมือนยิ่งทำให้ลมหายใจเขาน้อยลงปะ อย่างนี้มันกลายเป็นว่าโคออกมาตอนเนี้ยผมลมหายใจ เขามาไล่ให้ผมเล่นลมรัดลมหายใจเขาเฉยเลย เล่นนี่ก่อนโต๊ะนี่น่าจะสามารถสร้างรอดได้ อย่างน้อยอัตลิเขาโค้แล้วผมเล่นนี่ก็น่าจะ สร้างรอดได้ละ เฮ้ย ไม่ยอมด้วยอ่ะใจร้ายว่ะ แต่จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะว่าอย่างผมไปสร้างลมหายใจตรงนี้เพิ่มขึ้นได้อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ยังไงนี่เล่นนี่ก่อน
하나
เอาดิ เบียดนี่เหรอ โอเคก็ต้องเล่นนี่แหละ เชื่อมเชื่อมหน่อยถ้าเชื่อมผมเล่นตรงนี้ ถ้าไม่เชื่อม กินผมส่วนที่เขาเจ้าข้อเจ้าโขดเกินแต่กินส่วนไม่ดีแน่นอน
마지막입니다. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯.
นะโอ้โหถ้ากิน เม็ดนี้ออกมา มันรอดแล้วอ่ะกลายว่าเขาน่าจะรอดละ น่าจะสามารถสร้างรอดได้ง่ายอ่ะ อ่ะของกินนี่โป๊ะ อ่ะมาโค้อะไรแถวนี้อีกบ้าล่ะมา เอาให้จบมา จึ๊กจึ๊กปิดนี่เชื่อมนี่ปิดนี่เชื่อมนี่ติดนี่โอ้ยลมหายใจผมเยอะกว่าเยอะ ไหนได้นี่เหรอ ให้เขากิน1เม็ดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม แต่ปัญหาคือผมจะทำยังไงให้ลมหายใจเขาน้อยลง เล่นนี้ก่อนกันแต่ถ้า เอ้ย กินส่วนตรงนี้ กินส่วนตรงนี้ผมน่าผมรอดแล้วปะน่าจะรอดได้แล้วนะ เนี่ยแล้วผมก็ เบียดตรงนี้เทียวสักทีนึงอ่ะเบียดตรงนี้สักทีนึง เนี่ยแล้วก็เล่นตรงเนี้ยก็1ห้องแล้วป่ะแล้วผมก็ไปสร้างอีกห้องหนึ่งก็คือตรงนี้ก็มันก็ได้แล้วป่ะ แต่ต้องกดดันนิดนึงไม่เสียวก่อนไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเขามาแบบ all in แบบนั่นมาผมก็ซวยเหมือนกันนะ มา ก็คือมันยังไงมันก็ลมหายใจมันยังไงเขาก็ไม่ทันลมหายใจผมอยู่แล้วอ่ะเนี่ยเห็นปะผมแค่กระโดดตรงนี้ก็เพิ่มลมหายใจละ
마지 막입 니 다.
อ้าวเนี่ยผมรอดแล้วนี่ ใช่ปะ เนี่ยต่อลง ก็รอดแล้วปะ ถ้าต่อลงมันก็จะมีจุดสร้างห้องคือจุดที่1จุดที่2มันก็น่าจะรอดแล้วนะ เนี่ยเห็นปะ เขามาสกัดห้องตรงนี้เป็นห้องปลอมผมก็กินนี่ถ้าเขาเชื่อมตรงนี้ผมก็ตรงนี้ผมก็รอดแล้วอะ
마지막입니다.
รอดมาตรงนี้เป็นพื้นที่ผมเลยเขาต้องมานั่งเสียพื้นที่หนึ่งแต่ตรงเนี้ยถ้าเราแบบเอาชัวร์เราก็ขายไปให้เขาก็ได้
하 나
<laughs> แต่มัน โอ้เอาพื้นที่ชัวร์เนาะ อืมฮึ พื้นที่ชัวร์ไปให้ตอนนี้ให้หมดละเรากินก้อนนี้ได้คือให้หมดละ คือเอาไปเลยก้อนนี้เอาไปเลยเอาตอรี่ เห็นไหมคือไม่จำเป็นต้องเสี่ยงหรือว่าต้องอะไรมากนะครับหมากล้อมชนะกันง่ายๆก็พอ อย่าเล่นแค่นี้ผมก็ต่อลงเนี่ยเห็นไหมผมก็รอดละ เห็นไหมแค่นี้ผมก็พอใจแล้วในการที่ผมจะรอด ตอนนี้ออกมาทำอะไรได้บ้าง เบียดตรงนี้ปุ๊บมาเชื่อมอ๋อไม่งั้นจะกลายเป็นโค้ชสินะ ไม่งั้นจะกลายเป็นโคล งั้นผมก็กินไปเลยเนาะ ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องอะไรละ พอกันที กับการอ่านหมาก โอเคเขาเล่นนี่ใช่ไหม ถึง end game แล้วอ่ะตอนนี้เขาแข็งแรงหมดแล้ว ตอนนี้ผมน่าจะช่วยก้อนนี้ก่อนนะตอนนี้น่าจะใหญ่ ผมเบียดก่อน อย่างเมนี้ก็ใหญ่ โอเคเชื่อม โอเคแล้วก็ เขาคิดว่าตรงนี้ได้พื้นที่หนึ่งบ้านใช่ไหม ตำแหน่งนี้ โอ้ไม่ได้ดิตรงนี้เขามีโมโยนี่โดดก่อนชึบ ไม่ได้นี่มีโมโย จริงก็บ้านผมมีบ้านหลังนี้หนึ่งหลังสองหลังตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่สุดละ โอเคเขาปิดพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม อีกสักทีหนึ่งก็ไม่เสียหายป่ะ ถ้าเล่นตรงนี้ก่อน ถ้าเล่นตรงนี้เขาก็ต้องรับตรงนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าผมเล่นกระโดดตรงนี้ หนึ่งเบียดตรงนี้เชื่อมสองสามสี่
하나,
เล่นนี้ก่อน
둘.
มันไม่อยากอ่านหมากแฮะเพราะตอนนี้มันแต้มผมค่อนข้างนำไม่อยากเสี่ยง โอเคเล่นนี้ก่อน ตรงนี้กลายว่าถ้าเขาเล่นอย่างเงี้ยออกมาผมเชื่อมตรงนี้ได้นี่กระโดดปิดตรงเนี้ย ไม่รู้คิดอะไร แต่เขาคงต้องเอาหมดแหละไม่งั้นเขาแพ้นะ แต่ตรงนี้มันเอาหมดไม่ได้ เห็นไหมเขาต้องกลับมารับตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็ขอก่อนแล้วกันนี่เลยปาบ ได้เปล่าเนี่ยถ้าตัด ตรงนี้บิดนี่ ถ้าเราปิดตรงนี้อัตลิแล้วเราเชื่อมปุ๊บ ปิดตรงนี้กินนี่เชื่อมนี่ แล้วเราเล่นนี่ เขาเล่นนี่เล่นนี่อุ้ยไม่ได้ นั้นขอเล่นนี่ก่อน แชะนี่แชะแชะนี่ก่อนปักเสือก่อน หลายยาวบอกเลยยอมให้เขาผมยอมให้เขาได้พื้นที่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้ก็มาได้ประมาณพื้นที่ตรงนี้เหรอ
마지막입니다. 하나, 둘, 셋, 넷,
แต่จริงๆอะอยากที่จะเล่นเม็ดเนี้ย
다 섯.
อ่ะโอเคเขารู้แล้วตอนจริงๆอะอยากจะตัดเลย โอเคถ้าเล่นเม็ดนี้ออกมา ขู่ตัดตรงนี้ เนี่ยตอนนี้ก็จะโดนเอ็นเกมผมแล้วไอ้ย่า ไอ้ย่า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  ชึบต่อลง เชื่อมปิดนี่ ต่อลง โอเคเขายอมให้ผมกินเหรอ ถ้ายอมไม่กินผมก็กินนะ <laughs> ยอมไม่กินผมก็กินนะ เชื่อมตรงนี้อะเดี๋ยวอันนี้ทำถ้าผมไปเชื่อมตรงนี้เขาสกัดจุดตรงนี้ผมเชื่อม อ๋อโอเคโอ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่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  นี่เบ็ดก่อน แค่ว่าตรงนี้เขาได้พื้นที่ตรงนี้นะแต่ว่ายังไงผมก็มั่นใจว่าผมนำนะ เดี๋ยวลองประเมินก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ชึบอัตลิติดนี่ปิดนี่ปิดนี่ เล่นนี่เล่นนี่ เล่นนี่หรอ อัตลิ มันน่าจะทำอะไรได้เปล่าอัตลิเป็นนี้เชื่อม ติดนี่ปิดนี่ ปิดนี่ปิดนี่อัตลิเชื่อมนี่อัตลิเชื่อม ปิดนี่เล่นนี่ตึก ได้ป่ะไม่รู้อ่ะ ลองดูน่าจะได้อยู่นะผมว่า น่าจะได้นะผมว่าไม่น่ามีอะไรนะ ตรงนี้ปิดตลิแต่ถ้าไม่มีแต่ถ้ามันไม่ได้จริงมันก็แค่พื้นที่เขาไงมันก็ไม่ได้เสียหายสำหรับเราอยู่แล้ว เขาจะตะลิกิน2เม็ดผม แต่ถ้าผมเชื่อมเขาเรามีเล่นนี่อยู่อัตลิตัดโชเชตตึก ไม่ได้ถ้าเล่นชิปเราตาถอย เนี่ยเห็นไหมมันน่าจะทำอะไรได้ว่าผมว่า เนี่ยตายว่า อ้าวช็อก <laughs> เนี่ยน่าจะทำอะไรได้อ๋อไปโดนตรงนี้เดี๋ยวถ้าผมเล่นนี้ก่อน เล่นนี่เขาติดนี่ปิดนี่ ใช่ป่ะได้อยู่เหมือนเดิมเนี่ย เนี่ยตายแล้ว ดำตายเห็นไหม อ้าวช็อก
마지막입니다. 하나
เนี่ยเขา โอเคเขาชนะแล้วครับ <laughs> โอเคผมชนะแล้วเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะถ้าสมมติว่าผม ไม่ได้กินแต้มจะเป็นยังไง แต่คิดผมว่าผมก็จะแต้มนำนะผมแต้มนำโอเคผมชนะอยู่ นำอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมเขาก็ยังกินตรงนี้ไม่หมด เขายังไม่เอานับตรงนี้เป็นแต้มผมนะครับไอ้แต้มของสีดำทั้งหมดนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมโอ้ยครั้งกระดานนี้เหนื่อยจริงๆนะ ครับผมพลาดไปช็อตหนึ่งแล้วเขาก็นะโอเคครับผมโอเคครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ